สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <laughs> เก็บยางอีกเช่นเคยนะครับ เอ่อจริงๆแล้วนะครับ อยากจะพูดพูดให้ เรียนให้ทราบอย่างหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้นะครับหลายๆพื้นที่เนี่ย เขาไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเม็ดได้นะครับ แล้วทีนี้มันก็เกิดปัญหาหนึ่งคือน้ำยางไม่ไหลนะครับ เพราะว่ามันต้นยางไม่ได้กินสารอาหารไม่ได้กินปุ๋ย นะครับ แล้วอย่างที่สองก็คือ เอ่อ หน้ามันแห้งนะครับ หน้าแห้งหน้าแข็งอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเวลากรีดมันลำบากมันปวดมือ นะครับ แล้วเรามาจะแก้ไขได้ยังไง นะครับหนึ่งนะครับ ตอนเนี้ย ที่ผมทำนะครับ ผมจะทำเป็นสองแบบก็คือแบบอะมิโนพลัส แบบเม็ดนะครับ แล้วก็แบบน้ำนะครับ ซึ่งของเราเนี่ย ไม่ใช่ปุ๋ยน้ำนะครับ มันเป็นสารสกัดนะครับ ถามว่าสารสกัดกับปุ๋ยน้ำต่างกันยังไง ก็ไอตัวของปุ๋ยน้ำเนี่ยครับเขาจะมีโมเลกุลที่มันใหญ่ เวลาที่เราพ่นไปเนี่ยสังเกตไหมครับว่า หมักปุ๋ยน้ำเองนะครับมีสูตรโน่นนี่นั่นนะครับของอาจารย์โน้นอาจารย์คนนี้นะครับ แล้วทำไมต้องพ่นแบบโอ้โหแบบ เปียกนะครับ เปียกโซกลงมาเลย ซึ่งมันลำบากมาก นะครับ แต่ของเราเนี่ยของผมเนี่ย นะครับ ผมทำไปสองสูตรนะครับ แบบเม็ดแบบน้ำแล้วก็แบบน้ำเนี่ยเราทำแบบ พ่นเพื่อฟื้นฟูสภาพ อย่างที่สอง พ่น ทาระเบิดท่อ นะครับ มันต่างกันยังไง ก็คือพ่น เพื่อฟื้นฟูสภาพเนี่ยมันเหมาะกับ สวนยางพาราที่แทบจะไม่มีฝนเลย หรือว่ามันแล้งนะครับ หรือว่าต้นยางที่มันโทรมนะครับ เราต้องปรับสภาพคือหนึ่ง ช่วยให้ต้นยางเนี่ยเขาได้รับสารอาหารแล้วก็น้ำไปพร้อมกัน นะครับ อันนี้อย่างแรก อย่างที่สองก็คือ ให้เขาเนี่ย มีความชุ่มชื้น นะครับ แล้วก็ไอ้พวกละอองเนี่ยที่มันที่มันกระจายออกไปตามพื้นเนี่ยนะครับเขาจะช่วยในการ กำจัดเชื้อรา เพราะว่าของเรามีจุลินทรีย์อยู่แล้วที่ช่วยกำจัดเชื้อราด้วย นะครับเขาก็จะได้รับสารอาหารได้รับน้ำแล้วก็ได้รับปุ๋ยด้วย นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ เอ็น พี เค ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะครับ อย่างที่สองก็คือเมื่อเราฟื้นฟูสภาพเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้แบบทาระเบิดท่อนะครับทำไมต้องใช้แบบทาระเบิดท่อ เพราะว่า ไอตัวทาระเบิดท่อมีตัวของสารสกัดฟลาโวนอยด์นะครับ ซึ่งแล้วก็มีโกรทฮอร์โมนช่วยขยายท่อน้ำยางให้กว้างขึ้น ถ้าถ้าน้ำยางมีแต่ท่อน้ำยางแคบแบบนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะไหลได้สะดวก นะครับ แต่ถ้าเราขยายท่อน้ำยางให้กว้างขึ้น มันก็ไหลได้สะดวกได้ปริมาณน้ำยางที่เพิ่มมากขึ้นด้วย นะครับ นี่เราก็มีอยู่สองสูตรนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเอ่อเราจะเลือกสูตรไหนนะครับ แล้วทีนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมอยากให้ใช้สูตรพ่นเพื่อฟื้นฟูสภาพก่อน ให้ต้นยางเขาสมบูรณ์ขึ้นมาก่อน แล้วเราใช้ตัวระเบิดท่อนะครับ ขยายท่อให้น้ำยางเขาไหลสะดวก นะครับ เดี๋ยวมาดูเปอร์เซ็นต์ของน้ำยาง นะครับ ก้อนยางนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมทำทำยางกี่มีด <laughs> นะครับ นี่เห็นไหมครับ แข็งนะครับ จิ้มลงไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันยังเด้งเด้งดึงดึงอยู่นี่ครับ เนี่ย นะครับ อ่าก็มีก้อนใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ เล็กๆอย่างนี้ก็มี มันไม่ได้ออกเยอะเหมือนยาเร่งนะครับอ่าต้องต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า อ่ามันก็จะมีก้อนใหญ่ก้อนเล็กบ้าง แต่ของเราทำมันก็ไม่ได้หลายมีดแล้วเนาะ ครับก็ก็ดูเอ่อวันนี้นะครับ ก็ดูปริมาณ นะครับ วันนี้ก็ได้หกเข่ง นะครับ ก็น่าจะสามร้อยกว่ากิโล นะครับ ก็ ลองลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูว่า เราจะรอแค่ปุ๋ยเม็ดเนี่ย ผมบอกเลยมันมันยากนะครับ ยิ่งปรากฏการณ์เอลนีโญด้วยแล้วเนี่ย นะครับ ฝนจะแรงมากนะครับ ในปีนี้ปีหน้ายิ่งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเรามีสารอาหารที่ช่วย พ่นนะครับ หรือว่าช่วยทาเพื่อสร้างความแข็งแรงให้ต้นยางได้เนี่ย นะครับ มันจะดีกว่า ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ